ฮิตาชิ รีวาเลของทัดดาวเฉือนชนะคุโรเบะของพิมพิชยา สรุปผลวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น ศึกไทยดาร์บี้สุดมัน ฮิตาชิ รีวาเลของ ทัดดาว เฉือนชนะคุโรเบะของพิมพิชยา สามถึงสอง เซต สรุปผลวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น วันที่ ยี่สิบแปด ต่อ ค หกสิบหก การแข่งขันวอลเลย์บอล วี ลีกญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม มีคู่ที่น่าสนใจคือฮิตาชิ รีวาเลต้นสังกัดของแนน ทัดดาวนึกแจ้งเฉือนชนะคุโรเบะอควาแฟร์ของพิมพิชยากกรำไปแบบสุดมัน สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด สิบแปด ยี่สิบห้า และ สิบห้าถึงสิบสอง สรุปผลแข่งวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น หนึ่ง พี เอฟ ยู Blue Cat สี่ ที แพ้ฮิซามิสึสปริง ชิตพรกำลังมาก ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า และ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า เอ็น อี ซี Red Rocket อัชราพรคงยศ ชนะเดนโซแอริบี้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด และ ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ โอกายาม่าซีกันแพ้โตโยต้าควินซี่ หัตถยาบำรุงสุข สองถึงสาม เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า และ สิบสองถึงสิบห้า โทเรแอโร วิมลรัตนพันธ์ แพ้ เจ ที มาเวลลัส หนึ่งถึงสาม เซต สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบหก และ สิบห้า ยี่สิบห้า ฮิตาชิแอสเตโมรีวาเล ทัดดาวนึกแจ้ง ชนะคุโรเบะอควาแฟร์ พิมพิชยากกรำ สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด สิบแปด ยี่สิบห้า และ สิบห้าถึงสิบสอง วอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น สอง วิกโตรนะฮิเมจิ ชัชชุออนโมกศรี ชนะโอโนออย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงสิบห้า และ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด